ว่าสี่คนนั่นบ่เฮาก็เขียนชื่ออันนี้บ้านเลขที่นี่สมมุติว่าบ้านเลขที่ของยายติ๋มนี่43มันบ่
อืม
มีห้าคนก็เขียนคันว่าเอาห้าคนก็เขียนห้าคน อันเฮียนยายจวงนี่มี
พรรคหยัง
สี่คนก็เขียนสี่คนจังซี่นะ
บ่มักว่ะ
บ่มักว่าปะละ
เอาคนบ่ให้เอาพรรค
อืม
ยายติ๋มอันนั้นไป ใช้แล้วเอาคุ้มใด ได้นะ
คุ้มเล่าคุ้มนี่ไปนี่คุ้มนี่แหม
กลุ่มนี้ก็มีละ ยายติ๋มให้เขียนใส่สมุดเขียนใส่สมุดก็ว่า
เราจังค่อยเอาไปกรอกเขาเหรียญนำกัน
คลิปนี้ถูกตั้งข้อสังเกตนะครับคุณผู้ชมครับถ้าผู้ชมดูคลิปคุณผู้ชมคิดว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร คลิปนี้ถูกตั้งข้อสังเกตเป็นการซื้อเสียงหรือไม่ครับเกิดขึ้นที่จังหวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่โซนภาคอีสาน ผู้หญิงคนที่คล่อมรถจักรยานยนต์คล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่พยายามอธิบายเรื่องการลงชื่อเลือกหมดเลยไหมคนละ400หัวละ400เลือกพรรคไม่เลือกคนอะไรต่างๆนานา หลายคนก็บอกอ้าวโอ้โหแรงมากนะกกต.ทำอะไรอยู่เนี่ยเข้ามาตรวจสอบคลิปนี้หน่อยสิซึ่งมีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในคลิปเราจะเห็นนะครับมีการโชว์ใบปลิวด้วยนะของพรรคไหนนะครับเป็นผู้สมัครหญิงคนหนึ่งแหละแล้วก็ในสมุดเนี่ยมีเล่มเขียนที่อยู่ชัดเจนด้วย เนี่ยครับผู้ชมครับคลิปนี้ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการซื้อเสียงหรือไม่ เขาเรียกร้องให้มีการตรวจสอบกันอยู่ในตอนนี้นะครับคนที่กำลังอธิบายเรื่องราวในคลิปนะครับก็คือเรื่องของการลงชื่อให้ชาวบ้านฟังเนี่ยในกระเป๋าสะพายของเขาเนี่ยมีสมุดบัญชีอยู่เล่มหนึ่งด้วยและตัวหนังสือเขียนไว้บนปกหนังสือนะครับว่าบ้านท่าหายโศกหมู่ 4 ตำบลเฝ้าไร่ จากการตรวจสอบดูว่าพื้นที่นี้อยู่ที่จังหวัดไหนครับพบว่าอยู่ที่หนองคายนะครับขณะที่ในมือของชาวบ้านในคลิปมีแผ่นพับหาเสียง ของผู้สมัครหญิงพรรคการเมืองหนึ่ง มีดีกรีเป็นถึงคุณหมอด้วย ภายหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากครับหลายคนเห็นคลิปแล้วก็บอกแรงมากกกต.ทำอะไรอยู่เนี่ยมาดูด่วนจริงไหมกกต.บอกแจ้งข้อมูลการซื้อเสียงการทุจริตเลือกตั้งเนี่ยจะได้เงินแสนถึงล้านเลยเดี๋ยวจะลองแจ้งดูสิบางคอมเมนต์ก็บอกว่าแถวบ้านก็มีเหมือนกันไปดูคลิปเต็มๆครับ
ว่าสี่คนนั่นบ่เฮาก็เขียนชื่อ อันนี้บ้านเลขที่นี่สมมุติว่าบ้านเลขที่ของยายติ๋มนี่43มันบ่
อืม
มีห้าคนก็เขียนคันว่าเอาห้าคนก็เขียนห้าคน อันเฮียนยายจวงนี่มี
พรรคหยัง
สี่คนก็เขียนสี่คนจังซี่นะ
บ่มักว่ะ
บ่มักว่าปะละ
เอาคนบ่ให้เอาพรรค
อืม
ยายติ๋มอันนั้นไป ใช้แล้วเอาคุ้มใด ได้นะ
คุ้มเล่าคุ้มนี่ไปนี่คุ้มนี่แหม
กลุ่มนี้ก็มีละ ยายติ๋มให้เขียนใส่สมุดเขียนใส่สมุดก็ว่า
เราจังค่อยเอาไปกรอกเขาเหรียญนำกันเฮียนยายแวว
เออจังว่าไปกรอกมันจะไปแน่นอนให้เขียนมาก็คือไป
ส่งก่อนยี่
ก็จังมาหันละให้อธิบาย
เอาคนบ่ให้เอาพรรคก็ได้เพิ่นขอคนได้นี่เพิ่นบ่ได้หาพรรคหา
สิเอาบ่ก็ว่าเฮียนเพิ่นมีอยู่หาคนจังซี่แม่นบ่สิเอาบ่เอาพ่อหาบ่จังซี่น่ะก็ว่าบ้านเลขที่เพิ่นเลขที่8จังซี่แม่นบ่ก็เขียนหาคนก็เพิ่นถ้าเพิ่นเอาเบิดก็เขียนหา
ไปส่งจังสิได้ 2,000จังสิมาปันกัน
ผู้ละ 500
หาคนก็สิถือผู้ละ400คันเขียนหาคนนี่ถือคนละ400
400 มันมีหาคนถูกแม่เนาะไอ้ FC แหม่ยายเพี้ยน
มันมีหา
นี่ครับโอ้โหกกต.อาจจะต้องลงมาตรวจสอบดูนะครับว่าเนี้ยถ้าเป็นเรื่องจริงก็เข้าข่ายน่าจะผิดกฎหมายแล้วก็คือการซื้อเสียงชัดเจนนะครับแต่ที่สำคัญคือมีใบปลิวพรรคชัดเจน มีเพจหนึ่งครับออกมาให้อีกหนึ่งข้อมูลครับคุณผู้ชมครับก็คือเพจไทยหนองคายไม่ทิ้งกันเขาแชร์คลิปนี้ครับแล้วให้ข้อมูลบอกว่าคลิปนี้เนี่ยมีเจตนาสร้าง TikTok ขึ้นมาครับเพื่อหวังผลทางการเมืองใส่ร้ายเบอร์ 4เอาโบชัวที่เราแจกชาวบ้านเนี่ยไปคลิปเนี่ยเป็นเท็จและยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าผู้สมัครที่อยู่ในใบปลิวจะเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีครับไว้เป็นหลักฐานแต่อย่างไรก็ตามเพราะว่าเพจนี้เนี่ยเป็นเพจที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ด้วยไม่มีความชัดเจนเรื่องที่มาที่ไปของข้อมูลที่กล่าวอ้างเลย ปรากฏว่าก็มีการพยายามติดต่อไปที่ผู้สมัครหญิงท่านนี้นะครับผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อกันไปแต่ก็ติดต่อไม่ได้นะครับไม่สามารถจะติดต่อได้นี่ครับขณะที่คลิปนี้อย่างที่ผมบอกว่าถูกแชร์เป็นอย่างมากครับคนหนึ่งที่เอาคลิปนี้ไปแชร์ก็คือคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับคุณชูวิทย์นำคลิปนี้ไปโพสต์แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าเทศกาลจ่ายเงินภาคอีสานภาคใต้เริ่มจ่ายกันแล้วมัดจำกันไว้ก่อนอสม.เป็นคนเดินสายจดรายชื่อตามบ้านเมื่อได้เป็นสสพรรคร่วมรัฐบาลก็โกงเงินกลับมาสะสมดูเอาเองว่าพรรคไหนนักการเมืองถึงรวยชาวบ้านถึงจน พร้อมกับคอมเมนต์นะครับบอกว่าโกงมามากถึงเวลาคืนเศษเงินให้ชาวบ้านแล้วกลับไปโกงใหม่มากกว่าเดิมพูดแล้วโกงส่วนกกต.มัวแต่ไปดูงานต่างประเทศจะไปทำไม ต้องให้ต่างชาติมาดูงานของเราสิถึงจะถูกแบบนี้มีแต่ไทยแลนด์เท่านั้นที่ทำได้ นี่ครับโอ้โหเดี๋ยวกกต.น่าจะต้องมาตรวจสอบนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยเท็จจริงอะไรยังไงมีการซื้อเสียงเกิดขึ้นจริงไหมนะครับเพราะถือว่าแน่นอนว่าหลายคนก็บอกโอ้โหนี่ โจ่งแจ้งมากในยุคที่มีโลกออนไลน์เข้าถึงขนาดนี้ยังกล้าถ้าทำจริงแต่เราต้องดูครับว่าเป็นข้อเท็จจริงอะไรยังไงครับ